มีคำถามหนึ่งถามมาว่าคำว่าคู่กรณีนี่หมายความว่าอะไร เอออย่างนี้นะเราปล่อยวางส่งคืนเนี่ยนะ อย่างเช่นเรากำหนด เราเอาแค่กำหนดเจริญสติปัฏฐานสี่สติสัมปชัญญะในฐานกายเวทนาจิตธรรมแค่นั้นแหละ อาการอื่นนั้นมันเป็นอาการ ที่แสดงออกในลักษณะต่างๆนานา เราจะเรียนรู้ไว้เพื่อรู้ว่าก็ไม่เป็นไรหรอก จะได้เวลาเจออารมณ์นี้มันจะได้ไม่ต้องสงสัย เจออาการแบบนี้จะได้ไม่สงสัยแต่อย่าไปติดมันมากนักเรามีหน้าที่หลักๆของเราก็คือเห็นกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมแค่นั้นแหละ จะสำเร็จโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์ไม่ต้องไปสนใจ พอไปถึงจุดแล้วเนี่ยมันไม่มีการสำคัญตน ที่มันมีความสำคัญตนเพราะว่ามันยังมีเป้าหมายมันมีการยึดตัวตนอยู่ ยังอยากได้ตำแหน่งโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์อยู่ เหมือนกันกิเลสตัณหาอะไรต่างๆเนี่ยพอเราจะปฏิบัติให้เดินทางให้มันคล่องมันสะดวกมันก็มาอุดมาตันมาตะกอนใหญ่เล็กตะกอนน้อยอะไรเนี่ยมันจะมาอุดมาอะไรทำให้เราเดินไม่สะดวก เราก็มีหน้าที่ทะลุทะลวงทำไปอย่างเดียวกำหนดสติสัมปชัญญะในฐานต่างๆไป อันนี้ก็มาพูดถึงเรื่อง อะไรนะ อ่ามาพูดถึงเรื่องคู่กรณี พอเราปฏิบัติเจริญสติปัฏฐานสี่แล้วกำหนดดูใจเต้น จนแน่น เครียดแหละเอ๊ะมันไม่โล่งสักที สำหรับเราที่สมมติเราหมดสงสัยในเรื่องของกิจการของพระศาสนา รู้เรารู้จักจิตที่แจ่มใสจิตที่บริสุทธิ์ได้แล้ว สิ่งเหล่านี้เนี่ยเรายังจะต้องสงเคราะห์คนอยู่ เพราะฉะนั้นพอเราดูใจเต้นไปเนี่ย มันเข้าถึงจิตแล้วก็เห็นความเกิดดับของจิตเป็นมโนวิญญาณ มาตื้อที่หัวสมอง ไม่ออกสักที พอมีใคร มีญาติโยมหรือมีใครมาหาเรา เพื่อจะทำบุญก็ตามหรือถามปัญหาธรรมะก็ตาม นะเราก็จะทำกิจ ของสงฆ์อันนั้นก็คือรับ ถวาย ทานอันนั้นหรือไม่งั้นก็แสดงธรรมให้เขาฟัง เพื่อชี้แนวทางที่ไม่ทำชั่วทำดีทำใจให้แจ่มใสอะไรเนี่ย นะ เรากับเขาเนี่ยมีบุญมีกรรมร่วมกัน นะอาจจะมาจากอดีตหรือจะไปจะเป็นปัจจุบันก็แล้วแต่ที่มาสานต่อ พออะไรบายเสร็จอะไรเสร็จหัวสมองก็โปร่งไปด้วย นี่เป็นการปล่อยวางส่งคืนสลัดคืน นะ จิตของเราจริงๆไม่ได้มีความต้องการอะไรเรามีความเป็นอยู่แค่อาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคพอให้มันสังขารอยู่รอดได้ก็เอาละ มันมากเกินไปก็มันก็เกินความจำเป็นมันก็บางทีเนี่ยเขาบอกว่า พระพุทธเจ้าบอกว่าลาภและเสียงสรรเสริญเยินยอเป็นอันตรายและทารุณแสบเผ็ดต่อการบรรลุพระนิพพาน มันทำให้เรื่องเรามากขึ้น เป็นพระถ้าดังนะมันก็เป็นอย่างนั้นนั่นแหละมันไม่สงบอ่ะ แต่นี่จะเราจะหวังสงบอย่างเดียวจนเกินไปเราไม่ทำหน้าที่บ้างมันก็มันก็ไม่เป็นประโยชน์กับศาสนาเราก็ต้องทำตามสภาวธรรมเอาแล้วกัน นะแต่ว่าถ้าทำ สภาวธรรมเกิดขึ้นเพราะมีเหตุดับไปเพราะเหตุดับ นะ ธรรมเราใดเกิดแต่เหตุตถาคตเจ้าแสดงเหตุของธรรมนั้นและความดับไปแห่งธรรมนั้น ที่สุดทุกข์ก็คือตัวพระพุทธเจ้าแล้ว เห็นทุกข์กับความดับทุกข์ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรามีหน้าที่ปฏิบัติธรรมเพื่อเข้าถึงพระพุทธเจ้า โดยการปฏิบัติธรรมที่พระองค์สั่งสอน นะพยายามทำจิตใจไม่ทำความชั่วทำดีทำใจให้แจ่มใสด้วยการเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ยแต่มันยังผ่านไปไม่ได้เพราะว่า ไอ้บุญกรรมของเรายังมีกับเขาอยู่เนี่ยเราก็จะต้อง ชดใช้ปล่อยวางส่งคืนหรือแผ่ส่วนกุศลให้เขาเป็นเนื้อนาบุญให้เขา แล้วมันก็จะโปร่งโล่งไป จิตใจเราก็สะอาดเราเห็นแล้วว่าสุขที่ไม่มีอามิสเนี่ยมันสูงกว่าสุขที่มีอามิสแต่สังขารร่างกายที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย เรายังจะต้อง มีอาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรค แล้วเราก็อาศัยตรงนี้สงเคราะห์คนอื่นเขาได้ นะแค่นั้นเอง นะแล้วก็เรื่องภายในอย่างที่เราเล่าให้ฟังไว้แผ่เมตตาบนไอ้ภูเขาอะไรที่ว่ารถชนกันตายคนตายอุบัติเหตุเยอะๆนั่นน่ะนั่นก็ เป็นไปโดยภายในไปธรรมชาติหรือแผ่จิตวิญญาณเห็นหน้าผีหน้าอะไรมาเต็มไปหมดแล้วเราก็ดูใจเต้นมโนวิญญาณผ่านมันก็สลายไปหมด